ทุกคนมาฟังทางนี้ก่อนค่ะ คนที่อยากจะใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ใส่เคมีด้วยเนี่ย มีถามว่าจะใส่ปุ๋ยคอกในหน้าแล้งเลยได้ไหม อันนี้ไม่ได้ค่ะ การที่จะใส่ปุ๋ยคอกจะต้องใส่ในช่วงที่ดินมีความชื้นนะคะ รอสักหน่อยค่ะ อดใจหน่อยให้เข้าสู่ช่วงฤดูฝนก่อน มีดินมีความชุ่มชื้นค่อยไปใส่ปุ๋ยค่ะ การใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเคมีเราสามารถใส่ได้ ไม่ว่าจะใส่ปุ๋ยคอกก่อนสัก 2 สัปดาห์หรือว่า 3 สัปดาห์ค่อยมาใส่ปุ๋ยเคมี หรือว่าใส่พร้อมกับปุ๋ยเคมีอะไรก็ได้นะคะ และทีนี้การใส่ปุ๋ยคอกใส่ปริมาณเท่าไหร่ ก็ใส่ปริมาณ 2 กิโลถึง 3 กิโลกรัมต่อต้นต่อปีค่ะ นั่นหมายความว่าไร่หนึ่งใส่ประมาณ 200 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ใส่ตรงกึ่งกลางระหว่างแถวยางโรยไปเลยค่ะ ถ้าผสมคลุกเคล้าได้ยิ่งดี ส่วนปุ๋ยเคมีก็ใช้ปุ๋ยสูตร 30 58 ค่ะ เราใส่แบบขุดเป็นหลุมจะช่วยประหยัดปุ๋ยได้นะคะ ใส่ปุ๋ยคอกสามารถลดการใส่ปุ๋ยเคมีได้ 25% ค่ะ ใครเห็นว่าความรู้นี้ดีอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดไว้ในรายการโปรดเพื่อกลับมาดูง่ายๆนะคะ